ทำไมเป็นแบบนี้ สู้เขาคุณฉุยสู้เขาคุณฉุย
สู้ครับสู้ครับสู้ครับ
เร็วๆคุณฉุยสู้เขา วันนี้คุณทานเบียร์มากจังเลยนะคะ
ผมอยากจะฉลองให้กับชัยชนะของนายฉุยเขา ท่าทางนายฉุยเขาชอบคุณมากนะ เพื่อนๆมันก็เป็นใจผมนึกอยู่แล้ว ไอ้นี่ท่าทางมันไม่ค่อยชอบมาพากล ที่แท้มันก็แอบรักคุณ
บ้าจังเลยเอาที่ไหนมาพูดน่ะรับรองได้ว่าคุณฉุยไม่ได้คิดอย่างนั้นแน่ๆเราเป็นเพื่อนกันคุณก็รู้
ไอ้พวกบ้าน่ะก็เชียร์กันจัง คุณไม่ได้ยินเหรอ ชื่อคุณดังให้ลั่นสนามไปหมด
พวกนั้นก็อาจจะต้องการแล้วก็ได้ เราเป็นเพื่อนกันจริงๆอะไรที่คุณกำลังคิดอยู่มันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะโกมล นะคะดาขอร้อง เราเลิกพูดถึงเรื่องนี้กันเถอะ การแข่งขันนั้นมันผ่านไปแล้วและอีกไม่นานเราก็ยังต้องสอบกันอีกอย่ามาสนใจเรื่องนี้เลยดีกว่าแล้วคะโกมล
อย่ามาพูดเรื่องสอบกับผมดีกว่า ผมรู้ว่าผมสอบไปมันก็เท่านั้น วิชาเก่ายังเก็บไม่หมด วิชาใหม่ยังไม่รู้เรื่องอะไรสักนิด ไม่รู้จะสอบเข้าไปได้ยังไง
ถึงยังไงนะก็ต้องพยายามจบแม้จะช้ากว่าคนอื่นก็ยังดีอะไม่งั้นที่เรียนมาก็เสียเปล่าสิคะ
ไม่จำเป็น อย่างมากผมก็ทายขึ้นเครื่องไปเรียนเมืองนอกสบายใจ คิดกันหน่อยสิจะไปละ ผมยังไม่อยากกลับบ้านเลย
แต่ว่ามันดึกแล้วนะคะ
แต่ผมยังอยากคุยกับคุณต่อ ผมรักคุณนะ
ค่ะ ทำแบบนี้หมายความว่าไงคะโกมล
ผมรักคุณนะดา และผมต้องการคุณยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด
อย่าค่ะ
ดาไม่รักผมเหรอ
แต่มันไม่ใช่แบบนี้ มันยังไม่ถึงเวลา ปล่อยนะคะ
ไม่เอานะ อย่าเชยนะ สมัยนี้เรื่องแบบนี้เขาไม่ถือกันแล้ว
แต่ฉันถือ ถอยรถกลับเถอะค่ะ ได้โปรดนะคะโกมล
ผมถอยไม่ได้อีกแล้ว
ปล่อยนะ
ตกรอบแรกแล้วเพ่ เดี๋ยว ขึ้นรถธดาผมไปส่งบ้านก็ได้ ผมขอโทษผมสัญญาว่าจะไม่ทำอย่างนี้อีก ไปเถอะดึกแล้วกลับคนเดียวมันอันตราย ไปเถอะดา นาฬิกา ฮะ นาฬิกา นาฬิกา นาฬิกา
เฮ้ยตื่นแล้ว เป็นไงบ้างเพื่อน
เฮ้ย
หนูหิวน้ำจังเลยค่ะคุณแม่ ค่อยๆนะลูก แล้วโกมลล่ะ อย่าไปสนใจเขาเลยเป็นห่วงตัวเราเองดีกว่า
เมื่อเราสบตา เหมือนว่าจะรู้ ทั้งที่มองอยู่แต่ก็ดูเหมือนยังไกล ช่วยกระเถิบมา เข้ามาฝากใจ ซบลงตรงไหลแอบอุ่นในของกายกันลมหายใจอุ่นๆไอละมุนจากเธอใจฉันคงละเมอไปแสนไกล คำรักเพียงแผ่วๆฟังแล้วยอมหมดใจ ลืมฟ้าดินใดๆไปทั้งวัน เอ่ยคำรักกันเมื่อเรานั้นได้อยู่เคียงมีแต่เสียงกระซิบกระซิบมาจากหัวใจ ฝังรอยอุ่นใจ ให้เราจดจำแสนจะชุ่มฉ่ำเอ่ยแต่คำที่จริงใจ ขอจงพูดจา สัญญาออกไป ซบลงตรงไหลติดตรึงใจไม่ลืมเลือนลมหายใจอุ่นๆไอละมุนจากเธอใจฉันคงละเมอไปแสนไกล คำรักเพียงแผ่วๆฟังแล้วยอมหมดใจลืมฟ้าดินใดๆไปทั้งวัน
คุณฉุย
เอ่ยคำรักกันเมื่อเรานั้นได้อยู่เคียงมีแต่เสียงกระซิบกระซิบมาจากหัวใจ
ดาเป็นไงบ้าง
อีกไม่กี่วันก็คงออกจากโรงพยาบาลแล้วไม่เห็นคุณไปเยี่ยมบ้างเลยอ่ะ
ผมพยายามแล้วแต่ผมถูกกีดกันไม่ให้พบพ่อกับแม่ดาเขาโกรธผมมากเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆนะผมก็เสียใจผมไม่ได้ตั้งใจ แต่ผมก็ไม่ใช่คนง้อคนหรอกคุณฉุยเรื่องมันเล็กนิดเดียว ผมขับรถพาดาออกจากโรงแรมนั่นก็จริง แต่ผมไม่ได้ทำอะไรดาสักหน่อย ดาเขาไม่ยอมเนี่ยครูคงรู้อย่างดาต้องไม่ยอม ไม่รู้นะพ่อผมกำลังจะส่งผมไปเรียนเมืองนอก ฝากความคิดถึงไปให้ดาด้วยกันแล้วกัน
เฮ้ยฉุยจะรีบไปเยี่ยมแฟนเหรอ
นี่ได้ข่าวว่าเธอถึงพยายามอดข้าวเงินไปซื้อดอกไม้ไปเยี่ยมแฟนเธอเฉลยจ้าในฉุย
ไม่จริงหรอก เรื่องอดนี่แหมมันก็รู้ๆกันอยู่แล้วอ่ะอีกอย่างแฟนคนที่ไหนกันไม่มีหรอก
อย่าไปเสียหน้าแหมความรักของคุณฉุย
ตกลงเขาว่ายังไงยังไม่รู้ ดีได้
คุณน้าครับ
อ๋อ
ผม ซื้อดอกกุหลาบครับ
โอ้ยคนขายอยู่นั่นนะคะ
<laughs> ผมซื้อดอกกุหลาบหนะครับ
เรา
สวยโอ้ย ว่า
ฉุยรู้จักกับสรพงษ์เขาซะสิเป็นญาติกัน
ฮะ ยินดีที่ได้รู้จักครับอุ้ย สวัสดี
สรพงษ์เนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องคนละสายกับดานะ
อ๋อครับ
และที่สำคัญก็คือ ฉุยอาจจะยังไม่รู้ เขากับเจ้าดาเนี่ยกำลังจะเป็นคู่หมั้นกันด้วย พอดาเรียนจบก็จะให้แต่งงานกัน ฉุยอยู่คุยกับสรพงษ์เขาก่อนนะ จะไปดูดาเขาหน่อยว่าเขาตรวจกันยังไงทำไมถึงนานนัก
ครับ
ตามสบายนะ
ครับ
คุณเป็นเพื่อนกับน้องดา
ครับ
คงสนิทกันมากสินะผมเห็นคุณมาบ่อย
ก็สนิทกันนะครับ
สนิทยังไงถ้าไม่ใช่แฟนกันเขาไม่เที่ยวเอาดอกไม้มาให้กันหรอกนะคุณ โดยเฉพาะดอกกุหลาบสีแดง น้องดากำลังจะมั่นกับผมบอกตรงๆนะคุณพ่อคุณแม่ของน้องดาไม่ค่อยสบายใจที่คุณมาเที่ยวป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้
อ้าวเร็วเว้ยเร็วเว้ยมาช่วยขนของหน่อยเร็วเอาเข้าเร็ว
ค่ะ
เฮ้ยไม่ต้องนะเด็กๆจัดการเอง ต้องไปหาอะไรเย็นๆล่อคนละจิบสองจิบดีกว่านะ
พักสักหน่อยนะลูกถึงจะหายดีแล้ววันสองวันนี้ก็ควรจะนอนพักให้มากๆไว้ก่อน ค่ะ เดี๋ยวแม่มานะจะไปดูเด็กๆพวกนั้นมันจัดการกับข้าวของซะก่อน
เอาของจากกระเป๋าเลยนะคะ
ยังไม่ต้องเลยจ้ะวางไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยวจัดการเอง
อ๋อ จดหมายของคุณดาค่ะ
ขอบใจจ้ะ